วันนี้เรากับเพื่อนขอรับบทเป็นคุณอนงไปตามหาคุณพระกันที่คาเฟ่ย่านพระนคร กับคาเฟ่ย้อนยุคสุดวินเทจที่ร้านทิราคาโน
ด้านในเขาตกแต่งได้คลาสสิกและวินเทจมาก
feel แบบคุณหนูคุณนายย้อนยุคกลับไปในสมัยก่อน เครื่องดื่มกับขนมคือน่ากินเวอร์ ขอลองเมนู basic อย่างไอซ์อเมริกาโน่กับมัทฉะลาเต้ เราสั่งมากินคู่กับ burnt cheesecake อร่อยสุดๆ ใครมาที่นี่แนะนำว่าต้องลองเลยนะ แต่วันนี้อนงยังไม่เจอคุณพระที่คาเฟ่เลย เราไปตามหาคุณพระกันต่อที่หมุดหมายต่อไปเลย กับมุมป้อมถนนพระอาทิตย์แนะนำมุมกำแพงขาวอันนี้เลย ให้เพื่อนแกล้งๆถ่ายเราเม่อๆ feel แบบคุณหนูอนงเดินชมเมืองอะค่ะแต่เดินจนหน้าเมือกแล้วถ้ายังไม่เจอคุณพระอีกต้องมาที่มุมตึกเหลืองพาสเทลที่อยู่ข้างกระทรวงกลาโหม ตอนนี้กลายเป็นมุมมหาชนมาก แกล้งๆเดินข้ามถนนแดดช่วงเย็นๆแบบนี้อยากให้คุณพระมาบังแดดให้เลย จริงๆย่านนี้ยังมีมุมให้ตามหาคุณพระอีกเพียบเลยนะ โชคดีที่เราอยู่คอนโดชีวาทัย ปิ่นเกล้าเพราะทำเลอะถูกใจสายทำคอนเทนต์นักล่าคาเฟ่แบบพวกเรามาก อยู่ใจกลางปิ่นเกล้าเลยเชื่อมทุกการเดินทางให้เป็นเรื่องง่ายสุดๆ เขามี shuttle van รับส่งถึง MRT สถานีบางยี่ขันเลยนะ ตอบโจทย์นักเดินทางแบบพวกเราสุดๆ ไว้เดี๋ยวเราพาทำ room tour คอนโดให้ดูดีกว่าว่าที่เนี่ยน่าอยู่แค่ไหน
สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันตามเวลานี้เลย หรือโทร 1260 กด 24